สนับสนุนโดย ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility บัตร Planet เอส ซี บี บัตรของคุณ เรทของคุณสมัครง่ายผ่านแอป เอส ซี บี Easy เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
แล้วมาที่วัดนี้คุณผู้ชมสายมูไม่ควรพลาดมาก เพราะว่ามีพิธีโบราณคือพิธีสวดใบขนุน
ถูกต้องเขาเรียกว่าเป็นพิธีสวดใบขนุนหนุนธาตุหนุนดวงหนุนชีวิต
คืออะไรครับ นี่คือใบขนุนนะครับ
ใช่ อันนี้คือใบขนุนจริงๆเลย เราจะใช้ใบขนุนจริงๆ
อืม
ต้นขนุนเนี่ยมันใช้ได้หมดเลยนะแม้กระทั่งในสมัยพุทธกาล
ครับ
พระพุทธองค์ยังทรงอนุญาตให้ใช้จีวรสีแก่นขนุน
โอ
อ๋ออืม
้ แล้วต้องทำยังไงเจ้าคะ
ใบขนุนเนี่ยให้เราเขียนชื่อนามสกุลวันที่เกิดคือสำคัญ จันทร์
อืม
ครับ
อังคารพุธเนี่ยสำคัญเลย และจะใช้ใบขนุนตามกำลังวัน
อ๋อ
อ่า
ยังไงครับ
อย่างเช่นโยมก๊อฟเกิดวันอะไรอ่าอย่างวันอาทิตย์ต้องใช้หกใบ
วันอาทิตย์ครับ
พิธีกรรมนี้ทางวัดจะจัดเตรียมใบขนุนไว้ให้แล้ว แค่เขียนชื่อนามสกุลและคำที่เราอยากขอพร หนึ่งข้อเท่านั้น ตามกำลังวันเกิดของเราเพียงเท่านี้ และนำใบขนุนไปฝากตามจุดประจำวันเกิดของเราค่ะ
โต๊ะทุกโต๊ะเลยเนี่ยที่คุณโยมเห็นเนี่ยนะจะมีพระพุทธรูปปางประจำวันเกิด
ครับ
และอีกองค์หนึ่งนั้นคือเทวดาประจำวันเกิด
โอ้
ทางวัดก็จะนำเอาใบขนุนนี้ไปไว้ที่ไหนยังไงคะ
ใบขนุนเหล่านี้เราจะนำไปไว้ใต้ฐานพระปางนาคปกด้านบน
โอ
ค้รบหนึ่งปีจะถึงทำพิธีให้หนึ่งครั้ง
อ๋อ ดีจังเลยสาธุครับ
สาธุ
เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมโบราณที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ สายมูท่านไหนอยากมาขอพรหรือฝากดวงชะตาประจำวันเกิด รับพรรับพลังดีๆที่วัดแดงธรรมชาติ ก็มากันได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ บ่ายสามโมงเท่านั้นนะคะ
ถ้าพูดถึงวัตถุมงคลครับที่เกจิอาจารย์ทำไว้เนี่ยครับมีอะไรครับที่นี่
จริงๆของวัดแดงธรรมชาติเนี่ยเด่นๆเลยเนี่ยเขาจะจะพูดถึงลูกอม สมัยก่อนเนี่ยคนต้องใช้ทางน้ำเนอะแล้วไปงานบุญหรืองานศพตอนกลางคืน และมีความเชื่อว่าเมื่อก่อนอะผีดุเจอผีบ่อย
อ่า
หลวงปู่แพ้วเนี่ยก็เลยทำลูกอมเนี้ยให้กับญาติโยมอมไว้ใต้ลิ้นอมจริงๆ
อ๋อ
ในสมัยนั้นเอาอมจริงๆและหลวงปู่แพ้วก็เพิ่มคาถาเมตตาลูกอมเนี้ยจึงใช้ป้องกันคุณไสยและเสริมเรื่องของเมตตามหานิยมนั่นเอง
เหรอคะ อืม
ซึ่งของหลวงปู่แพ้วก็มีให้คุณโยมได้กราบไหว้
อ๋อ
อืม
กันอยู่ด้วยกับหลวงปู่แพ้วนะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวต้องไปกราบเป็นสิริมงคลหน่อย
อืม ใช่แล้วมาที่วัดนี้เนี่ยนะคะยังมีอีกหนึ่งจุดนะพี่ก๊อฟนั่นคือหลวงพ่อโตซึ่งว่ากันว่าเป็นพระประธานในวัดที่ใหญ่ที่สุดที่จังหวัดนนทบุรี
อืม
ใช
ค่ะ
เหรอฮะ
่
ค่ะ
อยู่อยู่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในพระอุโบสถ
ค่ะ แต่เนื่องจากว่าเวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสัปดาห์หน้าสายมูห้ามพลาดนะคะเพราะว่ายังมีจุดที่เขาว่ากันว่าชาวบ้านแถวนี้ชอบมาเสี่ยงเซียมซี
ครับ หืม
สายเขย่าเราต้องรอติดตามแล้วแหละเออ
ใช่เจ้าพ่อเสือหรือเปล่า
อุ้ย
ฮะ
นะอ่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะเจ้าค่ะแต่ว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวยังต้องขออนุญาตที่จะให้หลวงพี่ได้กรุณาได้แนะนำในจุดต่างๆในวัดกับคุณผู้ชมด้วยนะเจ้าค่ะ
เจริญพรค่ะ
อ่าแต่ว่าสัปดาห์นี้ขอกราบนมัสการขอบพระคุณค่ะ
สาธุ
และแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะนำเรื่องราวดีๆมูมูแบบนี้เอาความโชคดีไหมคุณผู้ชมก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคารธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กราฟ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะแต่สัปดาห์หน้าเรายังอยู่กันที่วัดแดงธรรมชาติแห่งนี้บอกเลยนะคะคุณผู้ชมที่เนี่ยมีจุดให้มูเยอะจริงเออ
อืมห้ามพลาดเด็ดขาด
ห้ามพลาดเด็ดขาดวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพบกันนะคะกับคุยยกบ้านมูยกสยามค่ะ
คุยยกบ้านมูยกสยามวันนี้ลาไปก่อนแล้วฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เคล็ดลับมูอันไหนจดไม่ทันสามารถตามรอยการมูไปด้วยกันอีกครั้ง ได้ทาง YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด Subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
เห็นบอกว่าตอนที่ดีดโบสถ์เจอสิ่งที่ทำให้ต้องตกใจด้วยเหรอคะ
อะไรอ่ะ
อ่าก็จริงๆแล้วเขาก็เจองูกันเยอะ
หลวงพี่ ฮะ
แล้วแล้วโทษนะครับมีแบบมีเจอแบบกรุพระเก่าๆมี
เออ
โอ้อันนี้พลาดไม่ได้
ไหมฮะ
เออ
เจอแน่นอน
ไม่อันนี้ก็ถามแทนใจคุณผู้ชมไงเพราะว่าชาวบ้านเขาลือกันค่ะ
เออเออเออ
ก็ถือว่าตรงนี้เป็น ซี เอ็ม ซี ที่แม่น ตรงนี้เป็นเรือเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยช่วงที่หลวงพ่อบูรณะวัดนะก็มีช่างเขาฝันว่าให้ช่วยเขาขึ้นมาหน่อย
ฮะฮะ
เป็นเป็นผู้หญิงนี่แหละ
Amarin Tiwi.